สวัสดีครับ ลุงก็พูดไปหลายครั้ง และลุงก็เชื่อว่าทุกคนต่างก็รู้ ว่าสิ้นปีนี้ วัคซีนมันก็ล้นตลาด เพราะมันมีเวอร์ชันใหม่ออกมา เวอร์ชัน2มันจะมีวัคซีนตัวใหม่ออกมาซึ่งเชื่อกันว่ามันจะดีกว่า ปกป้องป้องกันได้ดีกว่า ปลอดภัยกว่า คาดกันว่าอาจจะ กลางปีหน้าก็จะเริ่มได้ใช้กัน ช่วงนี้มันจึงเป็นช่วงระยะเวลา ที่บริษัทวัคซีนเขาต้องการทำการตลาดเพื่อทำกำไร มันก็เป็นโอกาสของเขา เพราะอำนาจต่อรอง มันอยู่ในมือของเขา แม้ทุกคนจะทราบดีจะรู้ดีว่าปีหน้า วัคซีนมันก็ล้นตลาด เพราะไม่ต้องดูอื่นไกลอย่างของ สหรัฐอเมริกาเอง ตอนนี้มีโปรโมทมีการแจกเงิน มีการจ้างให้คนไปฉีดวัคซีน นั่นหมายความว่าตลาดเขาเต็มเลย แต่ในขณะเดียวกันภูมิภาคอื่น ประเทศแถบอื่นโดยเฉพาะประเทศไทย ก็ยังมีคนแย่งกันฉีดวัคซีนกันอยู่ เพราะอย่างที่รู้อย่างที่ทราบตลาดวัคซีนช่วงออกใหม่ๆยุโรปอเมริกากักตุนกันเอาไว้ทั้งหมด เก็บเอาไว้ใช้ในประเทศตัวเองทั้งหมด ไม่สนใจโครงการโคแวคอะไร ผู้อำนวยการ WHO ก็เรียกร้องอีกเรียกร้อง ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งให้ช่วยกันบริจาค เพื่อจะได้นำวัคซีนไปจำหน่ายแจกกับประเทศที่ยากจน แต่ไม่เห็นมีใครก็สนใจ เพราะเขาก็รู้ดีเหมือนกัน เขาก็รู้ดีว่า หากไม่รีบทำสัญญาไม่รีบลงนามซื้อขายกันตั้งแต่วันนี้ รอจนถึงเวอร์ชั่น2ออกมารอจนถึงวัคซีนตัวใหม่ออกมา ซึ่งมันย่อมจะดีกว่าย่อมจะปลอดภัยกว่าถึงตอนนั้น ก็คงไม่มีใครมาลงนามไม่มีใครติดต่อซื้อขายตัวเก่า ตอนนี้มันจึงต้องเร่งทำการตลาด วัคซีนตัวเก่าตัวนี้กันก่อน เพราะตลาดวัคซีนยังเป็นที่ต้องการของประเทศอื่นๆโดยเฉพาะประเทศไทย ยังต้องการวัคซีนอีกมาก มันจึงเป็นธรรมดาธรรมดาที่ สหรัฐอเมริกาจะฉวยโอกาสนี้ เราซื้อวัคซีน 20 ล้านโดส สหรัฐอเมริกาใจดีบริจาคให้เราอีก เพื่อให้เรานำมาใช้ก่อน 1.5 ล้านโดส ความจริงเลยไม่มีเพียงเท่านั้น มันยังมีพ่วงว่าไทยเรา ซื้อจรวดเพื่อต่อสู้รถถัง อีก300 ลูก เรียกว่างานนี้ มันเหมือนกับที่เสี่ยเจริญเคยใช้นั่นก็คือ ซื้อเหล้าต้องพ่วงเบียร์ไปด้วย ตรงนี้ลุงจำได้ดีจำได้ดีเพราะบ้านพ่อตาของลุงนั้นเป็นเอเย่นเหล้า ไปทุกทีก็เห็นทุกซอกทุกมุมเต็มไปด้วยลังเบียร์ เพราะไม่มีใครก็ต้องการตอนนั้น ไอ้นี่ก็เหมือนกัน จรวดต่อสู้รถถัง สมรภูมิของประเทศไทย ประเทศไทยอยู่ในสมรภูมิ ที่ประเทศอื่นจะต้อง ใช้กำลังรถถังมารุกรานเรา มีไหม ถามทหาร ลุงเชื่อว่าทุกคนตอบได้ ว่ามันไม่มี ประเทศที่มีศักยภาพเพียงพอที่จะใช้กำลังรถถังได้มันก็มีแต่เวียดนาม และเมื่อมันหมดสิ้นหมดยุคของสงครามเย็น เวียดนามก็ไม่มีท่าทีที่จะรุกรานที่จะคุกคามประเทศใดๆอีก จรวดต่อสู้รถถัง ที่ต้องใช้ เขาเรียกอะไรนะไอ้ จรวดนำวิถี เพื่อต่อสู้กับรถถัง ภูมิภาคประเทศไทย รถถังเข้ามาได้ง่ายๆ รถถังในภูมิภาคเอเชียตะวันออก มันก็วิ่งได้แต่บนท้องถนน มันไม่สามารถวิ่งไปได้ทั่วไป มันไม่เหมือนทะเลทราย ที่จะไปทางไหนก็ได้ แต่ภูมิภาคประเทศเราไม่เป็นแบบนั้น รถถังล้วนแต่ต้องใช้ถนนเป็นหลัก ออกนอกมันก็จมเลนจมโคลนมันก็ไปไม่เป็น นี่คือข้อจำกัดของรถถังในประเทศไทย แล้วจรวดต่อสู้รถถังนี้เขาออกแบบมาเพื่อใช้กับภูมิภาคของเรา เขาออกแบบมาใช้ในทะเลทรายเนาะ เพราะในทะเลทรายเราไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ว่ารถถังนั้นจะมาทางทิศทางไหนมาตรงไหนแบบไหน มันมาได้ทุกที่ มันไม่เหมือนกับภูมิภาคในประเทศเรา เห็นไหมภัยคุกคามมันก็ไม่มี สมรภูมิที่จะใช้รถถังก็ไม่เหมาะสม และมีความจำเป็นอะไรเราต้องไปซื้อจรวดต่อสู้รถถัง ต้อง300ลูก นี่เท่ากับว่าเรามีเกือบมากที่สุด มีอังกฤษรู้สึกจะมีมากที่สุด มีหลายร้อยลูก ฝรั่งเศสมีเพียง70กว่าลูก รอบบ้านเราไต้หวันมี40กว่า40ลูก40เครื่อง อินโดนีเซีย20เห็นไหม และทำไมต้องให้เราซื้อถึง300เครื่อง มันมีความจำเป็นขนาดนั้นเลย ในเมื่อเราไม่มีความจำเป็นจะใช้ และทำไมเราจะต้องซื้อ เพราะเราต้องซื้อ เพราะผู้ขายก็ต้องการจะขาย ประเทศอยู่ต้องการ วัคซีน ถ้าต้องการวัคซีนอยู่ต้องซื้อนี่ไปด้วย มันก็เหมือนกับประเทศอื่นที่เขาซื้อพ่วงกันไป ไม่ว่าจะเป็นไต้หวันไม่ว่าอิสราเอลล้วนแต่พ่วงกันไปทั้งนั้น นี่แหละอเมริกันใจดี ใจดีที่สุดเลย นี่เราต้องขอบคุณสวรัตดา ยัดเยียดขายอาวุธให้เราต้อง300เครื่อง ทั้งๆไม่มีความจำเป็น ไม่ซื้อก็ไม่ได้เพราะประเทศเราจำเป็นต้องการวัคซีนเร่งด่วน ไม่ใช่เพราะรัฐบาลทำงานไม่เป็นทำงานล่าช้าสั่งซื้อวัคซีนช้าอะไร มันไม่ใช่ ความจริงก็คือช่วงต้นๆช่วงที่วัคซีนออกใหม่ๆมันไม่ขายใคร มันกักตุนกันเอาไว้หมด โครงการโควิดที่ตั้งมาก็ตั้งไปอย่างนั้นเอง มีใครบริจาค มันแทบจะไม่มี บริจาคให้ก็เป็น เพียงแต่โปรโมทสินค้าของตัวเองเท่านั้น ไม่ได้ทำอะไรจริงจัง แม้แต่ปัจจุบันนี้ตอนนี้ ประเทศยากจนก็ยังไม่ได้รับวัคซีน โควิดก็ไม่มีใครบริจาคก็มีแต่วัคซีนจีนที่บริจาค ทั่วโลกจึงฉีดวัคซีนจีนเป็นหลัก พอถึงตอนนี้ เป็นทีของบริษัทขายยาขายวัคซีน มันก็ด้อยค่าวัคซีนจีน นั่นก็เพื่อการตลาดล้วนๆมันไม่มีอย่างนี้ เราซื้อ20สั่งซื้อ20ล้านโดส แถมซื้ออาวุธอีก ซื้อจรวดต่อสู้รถถังอีก300เครื่อง ได้แถมวัคซีนมา 1.5 ล้านโดส คนไทยต้องขอบคุณสวรัตดากัน เป็นบ้าเป็นหลัก อะไรจะนักกันหนา ซึ่งลุงบอกไปแล้วว่าที่เขาแถมมาให้นั้น มันเป็นไปตามกลไกของตลาดในการค้าการขายเท่านั้น ต้องขอบคุณ เราซื้อ20ล้านโดส มูลค่าเท่าไหร่ มันก็ยังไม่มีเปิดเผย เห็นไหมว่าอำนาจต่อรองอยู่ใน มือของผู้ขาย มันจะทำอะไรก็ได้ มันจะพ่วงอะไรก็มาก็ได้เราก็ต้องซื้อ ถ้าเราต้องการ จำเป็นที่ต้องใช้เราก็ต้องยอม เขาบอกว่ารีบลงนามตอนนี้รีบซื้อตอนนี้ เพราะมันช้าไม่ได้ ช้าเดี๋ยววัคซีนเวอร์ชั่น2ออกวัคซีนตัวใหม่ออก มันก็แค่นั้น เรียกว่ามัดมือชก ในบ้านเราต้องขอบคุณสวรัตดา ด่าทอต่อว่าสว250ของประเทศตัวเอง ว่าไม่ทำงานไม่อย่างนู้นไม่อย่างนี้สวขาพิการเพียงคนเดียวสามารถช่วยคนไทยได้เป็นล้านล้าน เอาอะไรมาโม้มาพูดนี่มันเลอะเทอะ เป็นไปหมดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ เรียกว่าเป็นทั้งเด็กเป็นทั้งคนแก่ มันเปื้อนเลอะเทอะไปหมด เด็กเล่นขี้นั้นพอทน เพราะมันเป็นไปตามวัยเป็นไปตามธรรมชาติ หรือใครจะบอกว่าคนแก่เล่นขี้มันก็เป็นตามธรรมชาติเหมือนกัน ธรรมชาติที่บอกว่ากำลังจะลาโลกนี้ไปแล้วหาประโยชน์ใดๆไม่ได้แล้ว อย่างนั้นใช่ไหม ต้องมาดึงต้องมาเรียกร้องคนไทยคนอื่นเลอะเทอะเปื้อนไปด้วย ต้องให้คนไทยทั้งหมดออกมาขอบคุณสวรัตดาอย่างนั้นหรือ เขาเอาสิ คนไหนที่เคยชื่นชมสวรัตดา ว่าช่วยคนไทยอย่างโน้นอย่างนี้ ออกมาอีกสิ ออกมายืนยันสิว่าที่ไทยเราได้ซื้ออาวุธ ได้ซื้อจรวดต่อสู้รถถังนะ นั่นก็คือผลงานของสวรัตดาอีก ออกมาสิ ออกมายืนยันอีก เลอะเทอะจริงๆสวัสดีครับ